โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว S.Berghuis กันนะครับ ร่างนี้เป็นร่าง Player of the Week นะครับ ค่าพลังเจ็ดตันอยู่ที่ เก้าสิบสอง นะครับ เอาลงค่าทีม ร้อยเจ็ดตันอยู่ที่ เก้า เก้าสิบห้า นะครับ ไปดูรายละเอียดค่าพลังกันเลยครับ ร่างนี้สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนติเมตรนะครับ อายุ สามสิบเอ็ด ปีถนัดเท้าซ้ายนะครับ Play style เก้าสิบ หมดเลยนะครับ เกมรุกจะอยู่ที่ แปดสิบสาม นะครับ ball control แปดสิบสาม นะครับ dribbling แปดสิบสี่ เลี้ยงบอลปกติ เจ็ดสิบเก้า นะครับ ส่งบอลสั้น แปดสิบสอง ส่งบอลยาว แปดสิบสี่ ครับ ถือว่าส่งดีเลยนะครับ finishing นะครับ แปดสิบห้า ฟรีคิกนะครับ แปดสิบหก นะครับ ปั่น แปดสิบหก นะครับ speed เจ็ดสิบแปด speed ต้น เจ็ดสิบเก้า ถือว่าไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ King Power ยิงแรง แปดสิบ นะครับ Jumping เจ็ดสิบ ครับ โหม่งไม่ค่อยดีนะครับ ความแข็งแกร่งในการเข้าปะทะ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ balance เจ็ดสิบสี่ นะครับ stamina แปดสิบสาม นะครับ ไม่ค่อยอึดเท่าไหร่นะครับ ร่างนี้ ร่างนี้จะเล่นในตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู เอฟ นะครับ เอ เอ็ม เอฟ ก็เล่นได้นะครับ อาร์ ดับเบิลยู เอฟ ก็เล่นได้นะครับ ซี เอฟ ก็เล่นได้นะครับ ร่างนี้นะครับ สารพัดประโยชน์มากเลยนะครับ โอเคครับ สำหรับ S.Berghuis ร่างนี้นะครับ ผมก็สุ่มฟรีได้นะครับ ถ้าใครอยากได้ก็ไปหาสุ่มเอาได้นะครับ ก็สำหรับ S.Berghuis ร่างนี้นะครับ ค่าพลังก็จะสมดุลกันมากนะครับ เล่นในตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู เอฟ นะครับ ร่างนี้นะครับ สัญชาติเนเธอร์แลนด์นะครับ หรือว่าฮอลแลนด์นะครับ ดูครับจังหวะนี้สตีเบนเซม่า S.Berghuis นะครับ คอร์สบอลนะครับ บอลยาวจะอยู่ที่ แปดสิบห้า หรือ แปดสิบหก นี่นะครับ ถือว่าส่งบอลดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ แล้วสตีเวนเบิร์กฮุยนะครับ ส่งบอลสั้นจังหวะนี้ แล้วมาที่คามาวินก้า เบิร์กฮุยนะครับ แล้วก็มาที่คามาวินก้าไหลมาที่เบิร์กฮุยนะครับ เปิดมุมมองลูกนี้นะครับ ติดไม่ติดติดเข้าหัวเบนเซม่าหรือเปล่านะครับ แล้วซอน ซอนฮึงมิน เสียฟรีคิกนะครับ ลูกนี้นะครับ แล้วก็มาดูสตีเวนเบิร์กฮุยปั่นฟรีคิกลูกนี้กันเลยนะครับ ปั่นลูกนี้นะครับติดบล็อกอีกทีนึงนะครับดูครับ Berghuis นะครับ dribbling ก็ ดีในระดับหนึ่งนะครับแล้วเรียกฟรีคิกได้อีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับสตีเวน Berghuis ร่างนี้นะครับย้ำอีกทีนะครับผมสุ่มฟรีได้นะครับ ที่จริงผมอยากได้เดอะบอยนะครับแต่ได้ Berghuis ร่างนี้นะครับผมก็มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ แล้วฟรีคิกอีกครั้งหนึ่งนะครับ Berghuis จะแก้ตัวได้สำเร็จหรือเปล่านะครับปั่นลูกนี้ ติดบล็อกอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วเบนเซม่าไหลมาที่สตีเวน Berghuis ตบเข้ามาลูกนี้ซิมอน ซัดจอๆนะครับไม่เข้านะครับ นี่ครับ Berghuis ปึ๊บปั๊บ ทักษะอะไรถือว่าดีนะครับ dribbling ก็ดีในระดับหนึ่งนะครับ speed ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับในการเล่นปีกนะครับ สำหรับใครไม่เหมาะในการเล่นปีกก็ไปเล่น เอ เอ็ม เอฟ ซี เอฟ ก็ได้นะครับ สำหรับสตีเวน Berghuis นะครับเปิดลูกนี้เบนเซม่าหม่งเข้าประตูไปเลยนะครับ สำหรับลูกเปิดลูกส่งนะครับก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ถ้าเอาไปเล่น เอ เอ็ม เอฟ ก็จะดีนะครับ แอล ดับเบิลยู เอฟ ก็ดีนะครับ แล้วแต่ท่านผู้ชมชอบกันเลยนะครับ แล้วดูภาพช้านะครับ แล้วมาที่จังหวะนี้ Berghuis Berghuis กระชากนะครับ ล็อกล็อกสามนะครับกระชากมานะครับจังหวะนี้ Berghuis ได้เปิดม่วงโค้งเป็นเซมากกระโดดฟาดเข้าไม่เข้านะครับ อือหือ ถือว่าเปิดดีเลยนะครับสำหรับสตีเวน Berghuis ร่างนี้นะครับ เป็นเซมาหัวเสียเลยนะครับมาที่ Berghuis Berghuis ล็อกไม่ผ่านนะครับและเป็นลูกทุ่มของอาแจ็คนะครับ แล้ว เจนโยเดสทุ่มมาที่ Berghuis Berghuis และแทงมาติดบล็อกอีกครั้งหนึ่งครับ Berghuis Berghuis ส่งมาที่เจนโยเดสอือหือโดนบังนะครับ แล้วมาที่เจนโยเดสแทงมาที่ Berghuis Berghuis ปั่นติดบล็อกนะครับ แล้ว Berghuis ได้เตะมุมนะครับลูกนี้ จะเปิดเข้าหัวหรือเปล่านะครับมาลุ้นกันนะครับ ติดบล็อกอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วมาที่ Berghuis Berghuis ได้ ล็อกล็อกสองอือหือเจนโยเดส เจนโยเดสไหลมา Berghuis ปั่นติดบล็อกนะครับยิงไม่ค่อยดีนะครับร่างนี้ต้องยิงแบบจะจ่อเลยนะครับแล้ว Berghuis เปิดม่วงแล้วติดบล็อกอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วมาที่ ฟาบินโย ไหลมาที่ Berghuis เปิดมาลูกนี้เบนเซม่าอือหือโขเข้าประตูไปนะครับต้องงัดบอลขึ้นนะครับ งัดแบบเปิดลูกแบบชิปนะครับมันจะเปิดแม่นๆอีก มันจะเปิดได้แม่นมากกว่านะครับผมว่านะครับ แล้วดูภาพซ้ายอีกทีนะครับ ฟาบินโยล็อกล็อกแล้ว Berghuis ไม่ล้ำนะครับลูกนี้เปิดมาเข้าหัวของเบนเซม่าเลยนะครับ แล้วเบิร์กฮุยนะครับกระชากนะครับลูกนี้กระชาก กระชาก ล็อกไปพ้นนะครับบิสุมะไหลมาที่เบิร์กฮุย ติดบล็อกอีกทีนึงนะครับและเบิร์กฮุยแย่งได้นะครับเบิร์กฮุย เบิร์กฮุยเบิร์กฮุย เบิร์กฮุยโดนเบียดนะครับ ก็ stamina ไม่ค่อยอึดเท่าไหร่นะครับร่างนี้นะครับแปดสิบสามเท่านั้นเองนะครับแล้วมาที่เบิร์กฮุยปั่นลูกนี้ปั่นออกนะครับ และจังหวะนี้ซอนฮึงมินซอนฮึงมิน ไหลมาที่สตีเวนเบิร์กฮุยทำซิ่งกับเบนเซม่าไหลมาลูกนี้ เบิร์กฮุยยิงจอๆนะครับหนึ่ง สอง สามประตูต่อศูนย์นะครับจากสตีเวนเบิร์กฮุยนะครับขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชม แล้วนะครับโคตรหล่อโคตรเท่นะครับร่างนี้ทรงผมโคตรเท่เลยนะครับ แล้ว มือตูหัวร้อนเลยนะครับจังหวะนี้ แล้วมาดูนะครับเบนเซม่าไหลมาลูกนี้ เบิร์กฮุยแปเน้นๆนะครับ เน้นทิศทางนะครับ แล้วมาที่เบนเซม่าไหลมาจังหวะนี้ เบิร์กฮุย เบิร์กฮุยนะครับ กดลองยิงมุมมองนะครับลูกนี้ สนคานดังสนั่นเลยนะครับจังหวะนี้ แม่ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวสตีเวนเบิร์กฮุยนะครับ ถ้ารีวิวไม่ถูกใจหรือไม่อะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับผมจะได้ปรับปรุงต่อไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมไม่ขออะไรมากมายนะครับผมก็ขอเพียงฝากกดไลค์กดติดตามและกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไปก่อนนะครับท่านผู้ชมนะครับบ๊ายบายนะครับ